ปาดยากจักหน่อยบ่ถนัดคือซอยซี้นเด้พี่น้อง แบบนี้
ปกติซื้อมาแต่ชิ้นน้อยๆ เนาะ
เดี๋ยวพ่อชิมก่อน
ซิกมาครับ แซ่บบ่ครับ
อ่ะ จับคนละข้าง จับยกขึ้นเลยพี่ เออ เบ้ย เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ได้ปลาส้มนะครับ ปลาส้ม <laughs> สีส้มๆ นะครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด โตใหญ่ๆ นะครับ เอามาเคิ่งโตเนาะ
แม่น
เอิ้นพี่น้องมากินนำแน่ลูก
มากินนำนะครับพี่น้อง
ปลาหยังครับ
ปลาส้มครับ
<laughs> ปลาส้ม ปลาแซล
แซลมอน
ปลาแซลมอน
แซลมอน
นะครับ ครับ มาเคิ่งโตนะครับ พี่น้อง โตใหญ่ๆ เลยนะครับ มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำครอบครัวบ่าวเชน เดี๋ยวสิปาดให้เพิ่นซิมซะก่อนครับ
ปาดตอน
ปาดแนวใดฮะ
ด้วยครับ
เอาแนวใดปาดโลดเนาะ มักแนวไหนก็ปาดเอา แม่น
โอ้
แบบนี้เลยพี่น้อง เบิ่ง เอาแต่เนื้อแม่นบ่
แม่น
หรือเอาหนังพร้อม
บ่เอา หนังกินบ่ได้ มันต้องเอาไปทอดกรอบเนาะ
เออ เอ้ย แบบนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวแซ่บๆ นำครอบครัวบ่าวเชนเนี่ย ฮะ โอ้ย ปาดยากจักหน่อยบ่ถนัดคือซอยซี้นเด้พี่น้อง แบบนี้
ปกติซื้อมาแต่ชิ้นน้อยๆ เนาะ
เดี๋ยวพ่อชิมก่อน
ซิกมาครับ แซ่บบ่ครับ ยำกรุบๆ เลยครับ
หวาน เนื้อหวานๆ
สด
ครับ
สดๆ เลย
เด็กกินเยอะได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
แซ่บ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวช้อนผม
แซ่บอีหลีพี่น้อง เป็นไง บ่ทันได้ยำก็ฮือแล้วทั้งบน
เอาจิ้มมันถืกปากเอาเนาะ
เป็นจังไดลูก
หวานเด้อค่ะพี่น้อง ออกหวานๆ
หวานครับ
มา มาเอิ้นพี่น้องมาแซ่บๆ นำกัน นี่ มื้อนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดหลายเมนูอยู่นะครับพี่น้อง สิเฮ็ดทั้งยำเนาะ ยำกินนำกันแล้วก็
ซาซิมิ
จิ้มแจ่วนี่ล่ะ เขาเอิ้นหยังบุนี่ แล้วก็เอาไว้ตำนำเนาะ เพราะว่า อู้ มันตอนใหญ่แฮงอีหลีพุ้นพี่น้อง มา ซอยไปกินไปนำครอบครัวบ่าวเชน แบบนี้เลย เอาแต่เนื้อนะครับ บ่เอาหนัง <laughs> หนังเอาไปไว้ทอด
ทอดกรอบ
อ่ะ เอาเลย
สั่นเลยบ่
เอาสั่นเลย นี่ นะ
เอาตามสะดวกล่ะค่ะพี่น้อง ขาดวาซาบิเนาะ กับโชยุ ซื้อแซลมอน
แต่นี่ก็แซ่บแล้ว
ลืมซื้อวาซาบิค่ะพี่น้อง เป็นยังไงลูก
เพิ่นมักกิน ปกติไปกินนำร้านนำหยังนะครับ มื้อนี้เลยถือโอกาสจัด
หวานหอมออูเลยครับ
<laughs> เหมือนหอมออูว่าซั่น
จัดแบบมาเคิ่งโต เอาแบบให้สะใจไปเลย
หวานหมู
โอ้ หวานหมู
แม่น้องนกกี้เพิ่นมักแบบบางๆ เอา มักแบบใดสะดวกแบบใดก็ซอยเอาเด้อพี่น้อง อย่าว่าสั้นว่าซี่เถาะ บ่ถนัดคือซอยเนื้อ จุ่มเลย จุ่มให้พี่น้อง
ซอยเนื้อถนัดกว่าเหรอพ่อครับ
แม่นครับ ตอนใหญ่ๆ นี่สะใจ
หอมแดง
เอาไว้ใส่ยำ
บ่
สิได้ยำบ่ล่ะเตี้ย
แป๊บเดียวนะครับ เหลือครึ่งโตแล้วครับ
ลูกกี้ลืมอะไรหรือเปล่าลูก ลืมสวัสดีครับท่านผู้ชมหรือเปล่า อ่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ พ่อยังมา
ชิ้นใหญ่ๆ ไปเลย
ปกติ
เต็มเขียงอาญะ
มีดเขาเจ้าสิคมเนาะ
แม่น มีดเฮาก็คมคือกัน แต่ว่าเฮาซอยบ่เป็น เขาเจ้าต้องแล่หนังออกก่อน ปาดกินแบบนี้โลด ปาด ปาดจวดจวด นี่
ไหนพ่อบอกว่าจะทำคลิปสั้นก่อนนะครับ
นี่แหละคลิปสั้นครับ โอ้ย
สั้นจริงแต่ครึ่งตัวครับ แซ่บเลยครับ
ย่อย
เป็นไง แซ่บบ่ สะใจอยู่บ่ นี่ต้องไปหลืบเอาอีกเด้อเนี่ย เสียดาย เพราะว่าบ่าวเช่นซอยอันนี้ครับ เอา เดี๋ยวจะเอาไปหลืบเอาทีหลัง
ครับ ไม่ได้เอาเก้าอี้มานะครับ
โอ้ย คือซอยยากแท้บาด หมุนเอแยะ
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย ว่าซั่น ดึงเอาแบบนี้เลย แต่รู้สึกว่ามันมีก้างอยู่เด้อเนี่ย ดึงออกบ่เบิด อ่ะ ระวังนะลูก
ครับ
เอาเลย
จุ่มใส่กับซีฟู้ด
เพิ่นว่าสิยำจนสิเบิดโตแล้วค่ะพี่น้อง
เอา เดี๋ยวมาซอยยำก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาติดตามรับชมคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ